เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกซากหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ซากอันนี้มันจะเป็นต่อเริ่มโผล่ขึ้นมาเป็นต่อแห่งความเจริญนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ห้า
ค่ะ
นะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นายกรัฐมนตรีนี่นะครับจะเดินทางไป ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับร่วมกับท่านพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีการจัดงานจัดพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬถึงบริคำไซนะครับบริเวณพื้นที่โครงการนะครับ โครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านี้นะครับบึงกาฬบริคำไซเนี่ยวงเงินงบประมาณก่อสร้างทั้งหมด สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทเศษนะครับร่วมลงทุนโดยรัฐบาลทั้งสองประเทศโดยรัฐบาลไทยเนี่ยลงทุนประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านและรัฐบาลสปป.ลาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทเศษนะครับแล้วก็แบ่งความรับผิดชอบกันนะทั้งสองฝั่ง จากกึ่งกลางสะพานนะครับดำเนินการก่อสร้างมาประมาณสองปีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์เพราะว่าติดปัญหาเรื่องของโควิดนะครับและพอโควิดคลี่คลายก็เลยมีการจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์ การดำเนินการโครงการดังกล่าวนะครับที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างทั้งสองประเทศนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าแล้วก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองชาตินะครับในการไปมาหาสู่ของพี่น้องประชาชนและก็การค้าการขายการทำธุรกิจกันนะครับ
ค่ะ โครงการนี้เนี่ยมีระยะทางทั้งหมด สิบหกจุดสามสี่ กิโลเมตรนะคะ แบ่งเป็นถนนฝั่งไทยยาว สิบสาม กิโลเมตร แล้วก็ถนนฝั่งลาวยาว สามจุดสาม กิโลเมตรนะคะ แนวเส้นทางเริ่มต้นที่ฝั่งไทยค่ะ บนพื้นที่ตำบลวิสิต ตำบลไคศรี แล้วก็ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ มุ่งไปทางทิศตะวันตกเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตัดกับทางหลวงชนบท ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านหนองนาแซง มุ่งหน้าไปยังทิศทางเดิมแล้วก็ตัดกับทางหลวงชนบท อีกเส้นหนึ่งนะคะ ผ่านพรมแดนฝั่งไทยแล้วก็ยกข้ามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ห่างจากริมฝั่งแม่น้ำโขง สองร้อย เมตรค่ะ จากนั้นก็จะข้ามแม่น้ำโขงผ่านจุดสลับทิศทางจราจร และผ่านและด่านพรมแดนฝั่งสปป.ลาวนะคะไปสิ้นสุดโครงการที่ทางหลวงหมายเลข สิบสาม ค่ะ ลักษณะโครงการจะเป็นรูปแบบทางหลวงถนนขนาด สี่ เลนนะคะ กว้างช่องละ สามจุดห้า เมตรค่ะ รูปแบบสะพานข้ามแม่น้ำโขงจะเป็นแบบสะพานคานขึงคอนกรีตอัดแรง รูปกล่องขนาด สอง ช่องนะคะ มีหลายทางแล้วก็มีทางเท้า ความยาวช่วงข้ามแม่น้ำโขงคือ แปดร้อยสิบ เมตร แล้วก็ทางลาดขึ้นลงสะพานทั้งสองฝั่งนะ ก็จะมีด่านทั้งสองประเทศเนี่ยควบคุมอยู่นะคะทั้งไทยแล้วก็สปป.ลาวด้วยนะคะ เอ่อ พูดถึงสปป.ลาวขอแวะ แวะนิดนึง
ครับ
แวะไปที่ประเด็นต่อเนื่องจากคุณโตโน่นิดหนึ่งกันละกันนะคะ